ชื่อน้องอายค่ะ ถ่ายรูปแล้วตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นนะคะ มันไม่ค่อยชัด คนรู้จักแนะนำมาอีกทีค่ะ คุยกับหมอแล้วอธิบายรายละเอียดดีมากค่ะ เข้าใจง่าย
เป็นกันเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ เกือบ3 ชั่วโมงมั้งค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ จากที่เราเห็นมาจากข้างนอกแล้วก็หมอมาอธิบาย มันต่างกัน จากเขาแบบพูดออกมาให้เราฟัง บางทีหนูก็กลัว แต่พอมาฟังหมออธิบายมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ
อือหือให้เรารู้เรื่องของระยะสั้นระยะยาวเนาะ
ใช่ค่ะ
หมอออกแบบให้เราดู
หนูโอเคนะ หนูรู้สึกว่ามันสวยสวยกว่าที่หนูคิดไว้
อือหือ
มันดูชัดขึ้น มันดูสวยขึ้นค่ะ
อ่า
จี๊ดจี๊ดนิดเดียวแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ
สบายสบายใช่ไหม
ใช่ แรกๆเก่งแต่สักแป๊บหนูก็สบายโล่ง
เหมือนเรานอนทำฟันปะ
ใช่
อ่า
เจ็บจี๊ดนิดเดียวแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ
0 ถึง 10อยู่เท่าไหร่
สองค่ะ
สอง
หลังหูไม่นะคะค่ะเหมือนฉีดยาชาจมูกเลยเจ็บนิดเดียวใช่
0 ถึง 10เท่าไหร่แล้วครับ
สองเหมือนกันค่ะหนูว่าแทบจะไม่ค่อยเจ็บนะมันเจ็บแค่จึ๊กนิดเดียวแล้วก็ไม่เจ็บเลย
สองมัน ตรงตอนเสร็จแล้ว
สวยมากหนูชอบชอบมากมันดูสวยกว่าที่แบบให้ดูในรูปอะค่ะ
อ่าฮะพอมันเห็นสามมิติมันเห็นองศาปุ๊บมันรู้สึก สวยกว่าสองมิติเนาะอ่า
มันสวยกว่าใช่ค่ะ